ขอบคุณนะครับที่ได้ใช้เวลาในปัจจุบันขณะนี้มาทำสมาธิด้วยกันทำสมาธิก่อนนอนที่ผมปฏิบัติมาผมบอกเราและรู้สึกได้เลยว่าเราจะนอนหลับสนิทขึ้นเราจะไม่คิดฟุ้งซ่านเพราะความคิดปุงอดีตวิตกกังวลกับอนาคตปรุงแต่ง ต่างๆนานามันฟุ้งและเกิดขึ้นและเข้ามาระดับไปในตอนที่เราทำสมาธิก่อนนอนแล้วตอนที่เราจะหลับพักผ่อนจริงๆเราเลยไม่ได้มีความคิดวิตกกังวลและฟุ้งสั้นเราจะนอนหลับสบายการทำสมาธิสำหรับผม เป็นเสมือนยานอนหลับชั้นดีเลยครับเราลองเริ่มต้นทำไปด้วยกันนะครับขอบคุณเพียงความสงบของเรานั่งสมาธิรักษาศีลภพกรัพย์จะมาผู้ชาบอกมันเป็นเหตุให้เกิดภพกระซับนั้นอยากมีภพกรัพย์โดยทำภพกรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยทม ยศจะเฟื่องฟูกับเราพร้อมทั้งมิสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วเข้าสู่สุติโลกสวรรค์นี่คือธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจน่าปรารถนาหาได้ยากในโลกต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกันคือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสมร t คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคําสอนของพระองค์สินพระองค์บอกต้องมีศินห้าจากะทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระนีเป็นมนทินแล้วถ้าต้องการเร่งรัดผลกรรมนิดหนึ่งปรารถนาแล้วแหมอยากได้เร็วๆเ,เลย ให้ทำอะไรพระศาสดาบอกให้ทำสมาธิให้ทำสมาธิแปดระดับแรกปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจาจตนะวิญญาณัญจาจตนะอากินจัญญาจตนะนเนวสัญญานาสัญญาจตนะสมาธิแปดขั้นตอนนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน การรู้ลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่นับประมาณไม่ได้การเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายกายยักาตาสติการเจริญอาณาปานสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้อยากให้พวกเราได้ฝึกทำได้ทั้งเวลายืนเดินนั่งนอน ทุกอิริบททำได้หมดและเป็นเหตุให้เข้าสู่วิมุติได้เลยถ้าเราต้องการแค่ในทางโลกเนี่ยสมปรารถนาทางโลกทำแค่ห้าอย่างศรัทธาศีลสุตตะจาระค้ปัญญาหรือเว้นสุตตะอันก็ยังได้ศรัทธาศีลจาระคปัญญาก็ยังได้ความสมปรารถนาในทางโลก ที่ผู้เจ้าตรัสว่าทำสี่ประการอันน่ารักน่าใครน่าปรารถนาในโลกเนี่ยก็คือหนึ่งพกทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมสองยศจงเฟื่องฟูแกเราพร้อมทั้งญาติและมิสหายอย่างที่สามเนี่ยขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนานใครอยากอายุสั้นมั่งไม่มีใช่ไหมทุกคนยังไม่อยากตายอยากอายุยืนนะ อย่างที่สี่เมื่อตายแล้วขอเราเข้าสู่สุติโลกสวรรค์นี่คือทำสี่ประการที่ปรารถนากันในโลกจะสำเร็จด้วยทำสี่ประการคือศรัทธาศีลจาระและปัญญาผู้เจ้าไม่เอาสุตตะเข้ามาใส่สีตัวนี้เพียงพอต่อความสำเร็จทางโลกแต่ถ้าโยมเพิ่มสุตตะไปอีกตัวหนึง่ง จะเพียงพอต่อการเข้าวิมุตต์หลุดพ้นนะคือปรารถนาได้ถึงการสิ้นอาสะวะอาสะวะขยะยานไปได้ถึงนั่นนดังนั้นการสิ้นอาสะวะหรือการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไม่อาจได้มาด้วยการปรารถนาเพียงอย่างเดียวนี้เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ความแก่อย่ามีแก่เราเลยความเจ็บอย่ามีแก่เราเลยให้โยมปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้มันได้มาด้วยการกระทําทางกายทางวาจาทางใจเช่นการไม่เบียดเบียนสัตว์นะการไม่ฆ่าสัตว์อันนี้จะเป็นเหตุแห่งการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บการมีอายุยืนต้องสร้างอย่างนี้ไม่ใช่อยากอย่างเดียวว่าเอ้ยฉันอยากอายุยืนนะแล้วไม่สร้างเหตุให้ถูกต้อง เหตุแห่งการอายุยืนในแบบธรรมดาทั่วๆไปมีอะไรอีกเช่นว่าพระองค์บอกว่าให้เราบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายให้ทำความสบายให้แก่ตนเองบ้างอย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองและให้รู้ประมาณในความสบายอย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองมาก ทำความสบายให้แก่ตนเองและรู้ประมาณในความสบายด้วยในความพอดีนะแล้วเวลาบริโภคอาหารเนี่ยบอกว่าให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอย่าใส่จนเต็มนะนี่สอนหมดเลยพวกนี้อายุยืนหมดนะอาหารจะย่อยง่ายอาภาจะน้อยการภาวนาจะเป็นไปได้ด้วยดี การเป็นผู้มีท้องอันพร่องเนี่ยเกื้อกูลต่อการเจริญภาวนาน,นี่ธรรมะเหล่านี้เพื่อความเป็นอยู่เพื่อความเป็นอยู่ความสุขในทิฏธ,ธรรมอยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุขเอาคุณธรรมเหล่านี้ไปใช้นวันนี้มาเอาองค์ความรู้ของพระศาสดากันนะจะได้ จะได้เลือกดำเนินชีวิตได้นะจะได้เจริญทั้งทางโลกแล้วจเจริญทั้งทางธรรมไปควบคู่กันท่นนี้คนบางคนเนี่ยพระนางมริกาเนี่ยบ่นกับพระพุทธเจ้าว่าตัวเองเนี่ยรวยแต่ไม่สวยท่นนี้สวยจะทำยังไง องบอกว่ามาริกาเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความขับแข้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง <c oughs> ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไ,ไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏคนพวกนี้จะเป็นคนมีรูปงามผิวพรรณงามหน้าดูหน้าชมยิ่งนักนะพวกนี้จะสวย ส่วนการได้มาซึ่งโภคาก็อย่างที่บอก <c oughs> สตาสินจากค้าปัญญาเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งโภค้าทั้งสิน้นและในพระสูตรนี้ก็บอกเหตุให้ได้มาซึ่งโภคาคือการเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายุดยานระเบียบของหอมเครื่องลูกลยที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปคมไฟแก่สมณะหรือพร์ แต่ถ้าโยมให้ทานอย่างนี้แล้วแต่กลับเป็นผู้ทุศิลป์พระศาสดาบอกกรรมมันก็ส่งผลเหมือนกันนะพวกเราจะไปเกิดเป็นสาหายแห่งสุนัขสา,ายแห่งช้างไปเป็นเดรัจฉานเนี่ยแต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉานเราโยมให้ทานแต่โยมทุศิล <c oughs> น,นี่ในหนังสือเรื่องทานมีบอกไว้นะในหนังสือเรื่องภพภูมิก็มีบอกไว้ให้เรา <c oughs> เรามีเรามีผู้นำที่เก่งที่สุดเป็นสัพพัญยูเนี่ยขอให้ช่วย <c oughs> กันใช้องค์ความรู้ของท่านด้วยนะนำพาชีวิต ก็จะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นนะอาตมาเคยได้ยินหลายคนเนี่ยคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคงสอนแต่เรื่องการหลุดพ้นอย่างเดียวถ้าจะรวยเนี่ยต้องไปบนนะจะต้องไปบวงสูงจะต้องไปบูชาเทพเทวดาองค์นั้นองค์นี้อันนี้เป็นความเห็นที่ผิด คุเจ้าบอกเลยว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหมดเนี่ยเป็นคนบอดไร้จกักขู่ไม่รู้เหตุปัจจัยจริงๆว่าทำยังไงถึงรวยนะทำยังไงถึงได้มาซึ่งพวกประทรัพย์เขาก็เลยไปสอนการบูชาการบวงสวงนะการบูชาการบวงสวงต่างๆเนี่ย มีผลเหมือนกันแต่มีโอกาสที่จะมีผลนำพาไปอาบายทุกขติวินิบัตินรกได้ถ้าการบูชานั้นทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคมาล้มตาย <c oughs> แต่ถ้าการบูชานั้นไม่ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคมาล้มตายการบูชานั้นยังมีโอกาสเป็นไปเพื่อสุติโลกสวรรค์ได้แต่ยังไม่ได้ถึงความเป็นอริยะ ถ้าเป็นอริยะแล้วเนี่ยจะต้องเข้ามาสู่พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นหนึ่งเดียวถึงจะได้ความเป็นอริยะขึ้นมานะปุถุชนกับอริยะเนี่ยวัดกันที่ไหนพระศาสดาบอกว่าวัดกันที่การรู้อริยสัจส,สี่ความเป็นอริยะความประเสริฐเนี่ย ประเสริฐเพราะอะไรประเสริฐเพราะว่ารู้หนทางเข้าถึงความไม่ตายได้ศ <c oughs> าสท,ทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ยังไม่สามารถนำพาเราให้พ้นความแก่ความเจ็บความตายได้พระองค์จึงตรัสศาสตร์ทั้งหลายในโลกว่าเป็นศาสตร์ของปุถุชนไม่ใช่ของอริยะนะ ศาสตร์นั้นไม่ได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายใครกำหนักดับไม่เหลือเพื่อนิพานตรัดไว้ในเรื่องของอนุตริยะหกประการนะสิการนุตริยะการศึกษาที่ประเสริฐเป็นอย่างไรก็คือศึกษาคำของพระองค์นั่นเองดังนั้นถ้าเราศรัทธาถูกต้องอันนี้เราชื่อว่าเรามีทรัพย์ผ่านไปหนึ่งแล้วนะมีศรัทธา มีศินสินสนี้พระองค์ชี้ไปที่สินห้าการมีสุดตะอันที่สามนะสุดตะก็คือคำสอนของตถาคตเป็นผู้สั่งสมสุดตะมากฟังมากจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนะจากะการเสียสละการแบ่งปัน การให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่การวางจิตละความตรณีอันเป็นมนทิถินถ้าเรามีการให้โดยที่เราวางจิตแบบอื่นเนี่ยพระองค์ตรัสสอนกับสารีบุตรว่าเราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้นิสงใหญ่หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงใหญ่ ส่วนใหญ่จาคะการเสียสละการให้ของเราเนี่ยมีการวางจิตหลายแบบดังนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทานยมจะทราบว่าการวางจิตในการให้ทานนั้นมีค่อนข้างมากพระสัสดาตัสบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทานมีจิตปลูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายุดยานระเบียบของหอมครึ่งรูปไร้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปควมไฟแก่สมณะหรือพรามการวางจิตแบบนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะกลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ เราให้ทานแบบไหนหวังผลกันไหมมีจิตผูกพนันไหมมุ่งการสั่งสมหรือเปล่าปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้พวกนี้ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมาราชิกานี่คือผลใหญ่แค่นั้นแต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมาหาราชิกาแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามีนะเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัตไม่พ้นนรกกำหนเดเดชาน,นิยมเปรตวิสัยนะไม่ว่าเราจะวางจิตแบบอื่นเช่นว่าคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทําตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า หรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจเชื่อว่าในข้อที่ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจนี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกันนะให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอแค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอนิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามา เสพครบคำของพระศาสดาเราจะไม่รู้สัจจะความจริงว่าความจริงเป็นอย่างไรดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้องคนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วยคนวางจิตไม่ถูกยังไม่ได้ความเป็นอริยะยังเป็นปุถุชนอยู่เลยทั้งที่มีการให้เหมือนกันนะ ดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสินกส้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามีเป็นอริบุคคลขั้นที่สามนี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อนว่าแม้แต่การให้ทานนั้น เป็นอริบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้องเป็นถึงอนาคามีนะ,ะบางทีเราก็ไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังฟังกันมาว่าเป็นอริบุคคลเนี่ยยากนะนะก็พูดกันไปแต่ไม่ได้มาดูว่าพระศัสดาน,นั้นตรัสไว้อย่างไร การวางจิตและความทนหีก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเราไม่เคยวางจิตแบบนี้เราลองคิดดูว่าเราให้เรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะวางจิตละความทนหนีเราจะทำยังไงก็ไม่ง่ายนะวิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่ายมหวังผลเมื่อไหร่หรือคิดในแง่มุมที่ผู้เจ้าตรัสไว้เมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทําตามประเพณีปู่าตายาย ตัดความคิดนั้นไปซะเดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการละความจนีอันเป็นมนทินเองนะดังนั้นในการคิดทุกแบบวางไปซะ <c oughs> มันจะมีการการวางความคิดอีกหลายอย่างนะเนี่ยถ้าใครได้หนังสือเรื่องทานไปพระองค์บอกว่าคนบางคนเนี่ย หวังได้จึงให้ทาน,นพิกุทั้งหลายการให้แปดประการเหล่านี้มีอยู่แปดประการอย่างไรคือหนึ่งบางคนหวังได้จึงให้ทานให้ทานเพราะหวังได้ลองดูจิตตัวเองในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหมอย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัวอันนี้ก็มีลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะการให้ทานของเรามีหลายแบบ สามบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้วเขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบนะสี่พระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่า <c oughs> เขาจะให้เราตอบแทนอันที่ห้าบางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดีอันที่หกบางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่า เราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่าอีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะเมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพ์ทอันงามย่อมฟุ้งไปพวกนี้อยากได้ชื่อเสียงนะก็เลยให้ทานเห็นไหมยมลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมด เวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไปเราจะให้ทานเพราะเราจะละความตรนีอันเป็นมนทินในจิตเรามีมากแล้วเรารู้สึกว่าห่วงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังหวงอยู่ละเลยสละละความตนีนะทุกครั้งที่มีการให้พระองค์เรเียกการให้ทานแบบนี้ว่าให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิต นะพระองค์มีตรัสบ,บอกอีกนัยยะอีกบางคนให้ทานเพราะชอบพอกันนะพวกกันก็เลยให้ทานเขาชวนเราก็ให้นะบางคนให้ทานเพราะโกรธบางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลัวนะเยอะมากเลยนะมีการให้ทานในลักษณะแบบว่า ผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรามาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทานเอากินข้าวกันไม้เอาผลไม้เอาลไรต่อลไรมาต้อนรับกับสุนีให้ทานนะให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไปญาติพี่น้องเราจะไปเอาเอาสเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ยเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทานเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลย มีการสละมีการละนะการให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหมเราจะหิ้วกระชงกระเช้าปวดละหมากลากไม้เอาอ,อาหารไปให้คนป่วยนะนี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่งน <c oughs> ให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพงะไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีข่าวว่า โอเ้เขากําลังเกิดทุกพิกภัยนะเราก็เอาให้ทานกันน,ะน,ะ,น,ะ,นะนี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้นะดังนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอันนี้สงญ่เราให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตคือการละความตระลึนเป็นมนทิน ยมีการให้ทานแบบนี้บวกกับมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สีคุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้วนะรัดไว้กับช่างไม้มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็มีการให้ทานโดยวางจิตละความประณียมเป็นโสดาบันนะอันนั้นโสราบันนี่มีหลายนัยยะนะ ไปดูกันดีๆรวบรวมไว้ให้แล้วห้าสิบกว่านัยยะเวลาบอกว่าโสดาบันยากหรือง่ายอย่าไปนั่งคิดเองต้องดูว่าพระศาสดาตัดไว้อย่างไรนะห้าสิบกว่านัยยะในการตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเอง <c oughs> ทำไมจะต้องเป็นโสดาบันด้วย <c oughs> เราจเจริญในชาตินี้ชาติหน้าเนี่ย ยมบอกยมต้องการความจเจริญในชีวิตเอาชาตินี้แหละ,ะเจริญโอเคชาตินี้จเจริญมีศรัทธาศีลส,สุตตาจาค้ปัญญาจเจริญแน่นแต่หลังจากจเจริญแล้วเป็นยังไงเวลาเราเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีร้อยปีเตรียมตัวตายแล้วนะและเคยรู้ไหมว่าหลังจากตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยไปไหนต่อ <c oughs> ไปไหนดีส่วนใหญ่จะไปไหนทราบไหมถ้าเราความเห็นที่เรามันก็มีอยู่ว่าหนึ่งเราคิดเองสองฟังเขามาหรือว่าสามฟังพระพุทธเจ้ามันก็มีอยู่สามช้อยหลักๆนะท่นี้ถ้าโยมวางความเห็นตัวเองไปก่อน ว่าตายแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนวางความเห็นของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าถ้าลงมาฟังพระ,ระพุทธเจ้าพูุ้ทธเจ้าตรัสไว้พุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งตกทอดมาสองพันกว่าปีเนี่ยนะพระองค์ตรัสว่ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือน้อยมากพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บก,กับผืนดินทั้งโลกเนี่ยในมหาปฐพีอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่าไอ้ที่ปลายเล็บเนี่ยเทียบไม่ได้พระศาสดาบอกมนุษย์ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี เชื่อว่าคนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะไม่เคยได้ทราบพระสูตรนี้แน่นอนนะ <c oughs> อาตมาถึงบอกว่าวางความเห็นเราวางความเห็นคนที่ต่ำกว่าผู้เจ้าที่เราเคยฟังมาทั้งโลกและลองฟังผู้เจ้าดูว่าด้วยความเป็นสัพพัญญูของผู้เจ้าด้วยจุตูปปาตยานยานในการกำหนดรู้กรรมของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมใดจะไปเกิดในอะไรพู้เจ้าตรัสไว้อย่างไร ดังนั้นเมื่อพระศัสดาเราตรัสไว้อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเป็นห่วงอนาคตของตัวเองนะตอนนี้ทุกคนต้องเป็นห่วงอนาคตของตัวเองส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเฮ้ยฉันทําดีมาแล้วเนี่ยท่านสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรท,ทาบุญผู้เช้าก็ต้องมองออกอะนะว่าคนส่วนใหญ่ก็ทํากันนะทําบ้างไม่ทําบ้างแต่ทําไมผู้เจ้าพยากรณขนาดนี้อ่ะอืม 6,000กว่าล้านคนเนี่ยมันจะเหลือสักหนึ่งคนหรือเปล่านะเคยมีคนคำนวณเนี่ยดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกเนี่ยเขาให้ดินปลายเล็บหนักหนึ่งกิโลนะจะเหลือประมาณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่เปอร์เซ็นที่โยมจะรอดมาเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งนะนี่เอาแค่เป็นมนุษย์นะ,ะยากมากส่วนใหญ่จะไปที่ไหน พระองค์บอกจะไปสู่นรกกําเนศเดชานหรือเปรตวิสัยอันนี้เรา,เาวาดภาพอนาคตเราได้แล้วหลังจากเราตายนะว่ามีแววไปเที่ยวไปเที่ยวที่ท,ท,ที่ต่ํากว่ามนุษย์แน่นอนแต่นี้จะป้องกันยังไงอ <c oughs> ให้เจริญทางโลกเนี่ยนะมันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่มันดีอยู่แค่ร้อยปีเคยมีคนถามผู้เจ้าถึงขนาดว่าพระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยกับโสดาบันใครเลิศใครประเสริฐกว่ากันให้ยมเลือกยมจะเลือกเอาโสดาบันหรือเอาพระเจ้าจากักรพรรดิโสดาบันเหรอไมเลือกฉลาดนี่พระศาสดาบ,บอกว่า พระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีทั้งสี่ะเบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงเพียบพร้อมอยู่ด้วยหมูนังอับสรในสวนนันทวันเท้าเธอเนี่ยอิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกรรมคุณท่าอันเป็นทิพย์แต่เมื่อตายแล้วเนี่ยเทวดามีอายุขยทั้งหมดนะ เมื่อตายแล้วเนี่ยท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดสชารหรือเปลืวิสัยชาตินี้เป็นพระเจ้าจาักรพรรดิชาติหน้าไปต่อในชั้นดาวดึงอีกนะแต่หลังจากตายจากดาวดึงก็ไปสู่นรกกำเนิดสชานเปลืวิสัยนี่คือพระยานของพระศาสดาของเราที่ตรัสเอาไว้ในพระสูตรนะที่มีคนถามพระพุทธเจ้า 你个